สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายต่อมมาที่ป่นปลาทูค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเฮ็ดแนวกินแลง มาที่ทอดหมากอิหยังก็หมากลิ้นฟ้าที่ยายซื้อ หมากลิ้นฟ้า มาที่ทอดหมากลิ้นฟ้ากินกับป่นปลาทูค่ะพี่น้อง เพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั่น แล้วก็มีในผักเกษตรอ่อน ทอดปลาทูสองตัวไว้ค่ะพี่น้อง ทอดมัน เพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั่น ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮา สุผู้สุคน เพื่อนๆ FC ใหม่ FC เก่าค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายต่อมค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ยายต่อมก็บ่เว้าหยังหลายดอกจ้า พาไปเบิ่งวิธีฉาบหมากลิ้นฟ้าใส่น้ำมันกินค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเผา ฉาบกิน พี่สาวว่ามันแซ่บว่าซั่น เอาพากันไปลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ ไปเฮ็ดกันเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกันเลยจ้า ตั้งกระทะ เอาน้ำมันใส่จ้ะพี่น้อง น้ำมันหมูเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำมันอันนั้น อันนี้อันน้ำมันพืช บ่ได้ใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำมันหมูจ้ะ แล้วให้มันเดือด ใส่น้ำมันเลย มันเดือดแล้วก็ลงเลยจ้ะพี่น้อง เติมรสดีจักหน่อยจ้ะ อันนี้รสชาติ เสร็จแล้วค่ะ ลาบบักลิ้นฟ้า กินกับป่นปลาทูค่ะพี่น้อง <coughs> มา มาข้าวแลงจ้า มีผักกระเฉดอ่อน แกงหลายอย่าง <coughs> มา มาจ้า มาร่วมข้าวแลงกัน
มันสิโดนหน้าเนาะ มันสิเห็นหน้า
โอ้ย แต่ผู้ย้าน แต่ผู้ย้านกล้องเด้อพี่น้อง เอาลงก่อน ให้เห็นน้อยๆ ค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เสร็จแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า เสร็จแล้ว ขออนุญาตกินหลังกล้องเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามยายต่อมนะจ้า